อ่าได้มันสนุกกันแน่นอนนะฮะตอนนี้เราอยู่กับผู้กล้าของเราแล้วนะครับมั่นใจไหมฮะวันนี้
อ่า แหมแต่งตัว
มั่นใจครับ
มั่นใจแน่นอนจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับที่ลีโอเบีย
มั่นใจ อ่ะ มาเลยตามมาเลยค่ะตรงนี้สนับสนุนการแข่งขันโดยลีโอเบีย
อ่า
อ้าวแข่งอะไรคุณหมี
เอาละครับ แข่งอะไรครับเกมคือเกมอะไรครับพี่ครับ
อ่ะ
ครอบฉนวนที่สายนะครับเป็นอุปกรณ์ป้องกัน
โอ้โหด้านบนนั่นเองนะฮะโอ้โหนี่นี่ยกเสามาจริงๆเลยนะฮะ
โอ้นี่
นี่เสาที่ใช้ในการทำงาน
การไฟฟ้าภูมิภาคยกมาเลย
ใช่ครับเป็นเสาจริงๆครับ
นะฮะ เสาจริงๆนะครับเกมนี้คือเกมครอบไฟใช่ไหมฮะ
ครับผมครอบอุปกรณ์ป้องกันกับสายไฟ
อุปกรณ์ป้องกันสายไฟครอบเพื่ออะไรฮะ
นะครับ ครอบเพื่อกันผู้ปฏิบัติงานเข้าไปใกล้ในพื้นที่ที่มีไฟ
ครับ
มีไฟแรงสูงอยู่
อ่า
นะครับแล้วก็ครอบให้ผู้ใช้ไฟในกรณีก่อสร้าง
ครับ อืม
นะครับเป็นเพื่อเป็นแนวให้ผู้ใช้ไฟ
ครับ
เห็นว่า
อืม
จุดนี้เป็นจุดอันตรายนะถึงครอบอุปกรณ์ป้องกันไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
อืม ครับ อ๋อต้องระมัดระวังเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับ
นะครับ
ค่ะไหนลองดูวิธีการแข่งขันอ้าวมาเรามา
อ่าเชิญครับ อ้าว
นะครับ
ดูด้วยกันนะคะ
ดูครับอ้าวเชิญดาราทั้งสามท่านดูด้วยครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
นะครับ นะ อันนี้เป็น
ครับ
อุปกรณ์ป้องกันนะครับเขาเรียกฉนวนครอบสายใช่ครับผม
ไอ้ที่ครอบสายไฟนะฮะตะกี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้ของจริงเลยป่ะฮะของจริงๆก็คือแบบ
ของจริงครับใช้งานจริงครับผม
โอ
นี้เลย
้
นะใช้งานจริงครับน้ำหนัก
นี่หนักเท่าไหร่ฮะพี่
สี่จุดสอง กิโล
สี่จุดสองกิโล
สี่โลกว่า
ครับ
อันนี้สองอันที่ต้องไปห้อยอยู่ข้างบน
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะแล้วก็ยังไงต่อครับ
ครับผม ผู้ปฏิบัติงานนะครับจะขึ้นไปในตำแหน่งที่พร้อมปฏิบัติงาน
ครับ มีกี่คนครับพี่
สองคน
สองท่านเท่านั้นที่ปฏิบัติงานตรงนี้
อ่ะ
เดี๋ยวผมขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับคนที่อยู่ด้านล่างนะครับ
ครับ
ส่งอุปกรณ์ป้องกันพร้อมเครื่องมือ
เครื่องมือที่แบกอย่างนี้นะโอ้
อ่ะ
ครับเครื่องมือที่แบกนี่ครับน้ำหนักเยอะไหมครับ
โหเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองยกดูนะ
โอ้โหแล้วส่งขึ้นไปให้ข้างบนเหรอ
ครับเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อครอบตัวนี้เสร็จนะครับ
ครับ
ผู้ช่วยอีกท่านหนึ่งจะไปขึ้นเสาอีกต้นหนึ่ง
ครับผม
อ่า
ดำเนินการครอบสายอีกสองตัว
อีกสองตัวก็
ทำแบบนี้
ครับผม
คือคนตะกี้ที่ปีนขึ้นไปก็ไปช่วยเขาด้วย
นะ ไปช่วยเขาด้วยครับ
สรุปนะครับก็คือมีคนสองคน
ครับ
อ่า
นะฮะใช้ฉนวนสี่อันนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะพร้อมไหมครับพี่
อ่า ค่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับพร้อมนะอ้าวพร้อมไหมครับพี่สินชัยพร้อมนะฮะอ้าวเดี๋ยวให้เขามาจะทำที่นะครับเชิญครับ
ปัญญาพร้อมคุณสินชัยพร้อมไหมคุณสินชัย คุณชัยพร้อมนะพร้อมละ อ่าเชิญเลยค่ะประจำที่เลยค่ะ ครับ
อีกท่านหนึ่งอยู่ด้านล่างนะครับเตรียมส่งอุปกรณ์ให้นะครับพร้อมไหมพี่พร้อมไหม
ค่ะคุณสินชัย คุณปัญญาพร้อมแล้วบอกนะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะเวลาพร้อมนะ
พร้อมคุณสินชัยพร้อมไหม อ่าค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไป
ไปเลยค่ะอ่าฉนวนอันแรกอันแรกโอ้
อ้าวแล้วแล้วโอ้โห เร็วมากนะ
โหใช้วิธีครอบอย่างนี้เอง
อันแรกครับอันแรกครับส่งมาได้ไปครอบมาแล้ว
อ๋อครอบอย่างนี้เองนะอ้าวอันที่หนึ่งอันที่หนึ่ง
โอ้ต้องมีการปลดล็อกด้วยนะโอ้โห ที่หนึ่งครับไปแล้วครับ
อ่าอันที่หนึ่งอันที่สองค่ะ
ไปแล้ว อันที่สองครับอันที่สองครับมาแล้วอันที่สองครับ สี่อันครับสี่อัน
อันที่สองมาแล้วคุณสินชัยประจำที่เลย
อันที่สองมาแล้ว อันที่สองครับได้ไม่ได้ครับโอ้โหระยะระยะระยะ
อ้าวไปไปไปอ้าวคุณสินชัยเริ่มประจำที่ค่ะ
โอ้ฝั่งนี้เตรียมมาแล้วฝั่งนี้เตรียมมาแล้วครับฝั่งนู้นฝั่งนู้นกำลังมาฝั่งนี้ขึ้นแล้วฝั่งนี้ขึ้นแล้ว
อ่า
โอ้ ไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลยครับค่อยๆลงมาครับค่อยๆลงมาแล้วนะครับเวลาเวลาฝั่งนี้ครับขึ้นมาแล้วครับนี่
สองอันไปแล้ว อ้าวอันที่สามค่ะ
สามสิบแปดวิแล้วสามสิบเก้าวิแล้วครับสามสิบเก้าวิครับ อันแรกครับอันแรกแล้ว
อ้าวอันที่สามค่ะเรียบร้อยไปแล้ว
อันแรกลงแล้วครับ อันที่สองครับอันที่สอง อันที่สองครับอันที่สองครับโอ้โหนี่ต้องช่วยกันเลย โอ้โหนี่ต้องระวังนะ
อันที่สี่อันที่สี่
อันที่สองครับอันที่สองอันที่สองดันเข้ามาแล้วดันไปแล้วนะ
โอ้ อันที่สี่ค่ะอันที่สี่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เวลาห้าสิบแปดวิแล้วห้าสิบแปดวิแล้วครับพี่ อันที่สองครับอันที่สองลงมาแล้ว
อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้
สุดยอดสุดยอด
โอ้โห
โอ
โอ้โหนี่ยากนะ
้ ไม่ง่ายนะฮะไอการปีนแต่ละขั้น
แล้วอันนี้คุณปัญญากับคุณสินชัยต้องทำแข่งกับเวลาด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นไงฮะเหนื่อยไหม
ในระหว่างทำเนี่ยกระแสไฟฟ้ายังปล่อยอยู่ไหม
กระแสยังมีกระแสไฟฟ้านะ
ครับยังมีครับ
ใช่
ครับ สองหมื่นสองพัน โวลต์
อ้าว
อ้าวมาดูเวลานะฮะ
สรุปแล้วผู้กล้าเป็นไงคะ
ครับผู้กล้าทำได้นะครับทั้งหมดหนึ่งนาทีสามวินาที
เย้ ถือว่าเวลาดีนะ
เอาละ อ่ะมาดูในเรื่องการต่อรองก่อนดีกว่าเรื่องคนยังไงครับพี่
ครับผมก็สามคนได้เลยครับ
ให้สามคนเลย
โอ้ยสามคนเลย
ดูถูกกันชัดๆเรื่องฉนวนแล้วครับพี่เหมือนกัน
สีไอเหมือนเดิมนะครับเป็นตัวใหญ่สองอันตัวเล็ก
ครับ ตัวใหญ่สองอัน
สองอัน
ตัวเล็กสองอันอ๋อมีตัวเล็กด้วยน้ำหนักเท่าไหร่ยังไงฮะหน้าตา
โอ้มีตัวเล็กด้วยเหรอ
ตัวเล็กอยู่ที่น้ำหนักสองกิโลครับ
สองกิโลตัวใหญ่สี่
อ๋อย่อม
สี่กิโลครับ
กิโล
ขอดูขอดูเลยครับไหน
ขอดูหน่อยนะฮะ
เฮ้ยตัวเล็ก
กิโลนะพี่นะอ่า
นี่ตัวเล็กน่าสนใจนะเบามากตัวนี้เบามาก
อ่ะ นี่ก็คือต่อโอ้โห
ไม่เยอะไม่เยอะน้ำหนักไม่เยอะ
ไม่เยอะนะครับ
อ่า
เบามาก
แต่เจ็บ
เพราะนั้นเพราะนั้นฉนวนตัวใหญ่สองตัว
ครับ
ตัวเล็กสอง
เล็กสอง
ตัวเล็กสองครับ
โอต่อให้เยอะ
เวลาแล้วครับพี่
เวลาต่อให้นะครับ
อ่าให้เขาเท่าไหร่
นะครับ นะให้หนึ่งนาทียี่สิบวินาทีครับ
โอ้
หนึ่งนาทียี่สิบวิแต่ถ้าครั้งแรกไม่ผ่านแล้วครับพี่ต่อยังไงฮะ
ครั้งแรกตัวใหญ่หนึ่งตัวตัวเล็กหนึ่งตัวครับ
อ่า
จะต่อให้สามคนได้เล่นเหมือนกันนะครับครั้งแรกนะฮะฉนวนสี่ตัวตัวใหญ่สองตัวเล็กสองภายในเวลาหนึ่งนาทียี่สิบวินะครับแต่ถ้าไม่ผ่านนะครับจะมีครั้งที่สองนั่นก็คือฉนวนสองตัวครับตัวใหญ่หนึ่งตัวเล็กหนึ่งนะครับคิดว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า จะทำได้ไหมทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
เอาได้ไม่ได้ครับได้ไหม
อ้าวมามา
เอาเอาละเอาละ
ถามคนแรกก่อน
ครับผมเคครับ
ถามพี่เขตนี่
ครับ
ผมเชื่อว่าทำได้เพราะว่าต่อเยอะมากอ้าว
เอ อคิดว่าทำ
อืม
ทำได้
ทำได้
ได้นะคะวันนี้สาวสวยน้องกระแตคิดว่าทำได้ค่ะ
น้องกระแตล่ะครับ คิดว่า
ทำได
ทำได้นะครั้บโอ้โหได้สองคนแล้วนะ
อ่านี่นี่ดัชชี่บอยดัชชี่บอยปีนี้
มาดูน้องแบงค์กันบ้างน้องแบงค์ครับ
ทำได้ครับ
ได
ทำได้นะครับโอ้เยี่ยมส่งพร้อมไหมพร้อมแล้วประจำที่เลยครับเชิญครับมา
้ ค่ะอ่าพร้อมแล้วประจำที่เลยอ่าเราจะออกไหมคะยังไงอ่าเรามาดูตรงนี้กันเพื่อความปลอดภัย
ลุ้นกันนะฮะว่าจะทำได้หรือไม่ได้นะครับ
ผมให้ผมไปใส่รองเท้าแบบคุณหม่ำคุณเท่งเนี่ย
ทำไมฮะ
ผมว่าผมผมไม่ถนัดนะครับ
แล้วคุณจะใส่อะไรครับ
ผมขอเป็นเหล็กนี่ได้ไหมๆแล้วผมจะเสียบไปเรื่อยๆเสียบเสาเสียบเสาเสียบเสา
คุณใส่เหล็กเปล่าๆได้ไหมฮะพี่ได้ไหมครับ
ได้ได้
ได้เลยอ้าวต่อให้ต่อให้
แม่ขอบคุณมากคุณบี
อ้าวพร้อมแล้วนะพร้อมแล้ว
อันนี้มันต้องมันมันต้องไปเรื่อยๆไง
พี่โหน่งพร้อมยัง
ได้ได้ได้
พี่เท่งพร้อมยัง
โอ้โอ้ย
ถ้าพร้อมแล้ว ไป
ไป
อ้าวเริ่มมาแล้วครับยื่นไม้มาแล้วยื่นมาแล้วเอาเร็ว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 อันแรกนะนี่อันแรกนะครับ พี่โหน่งพี่โหน่งยังปีนไม่ได้ฮะพี่เท่งพี่เท่งครับพร้อมได้ไหมเร็วเร็ว สิบเจ็ดวิแล้วสิบเจ็ดวิแล้ว โอ้เล่นใหญ่เลยเล่นใหญ่เลยโอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
สองกิโลนะอันเล็ก
เร็วแขนสั่น
ยังลงไหมยังลงไหม ไม่ลงนะยังไม่ลงนะเร็ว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  เร็ว โอ้ยแรงวิ่งแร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 ง
โอ้ย
เอาเร็วเร็วเร็วสิบสามวิแล้ว สิบสามวิแล้วเอาพี่มาช่วยหน่อยเร็ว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  พี่แดงพี่โหน่งขึ้นมาแล้วพี่โหน่งขึ้นมาแล้ว นี่ครับนี่ครับอันตรายนะครับอันตรายโอ้เร็วเร็วเร็วโอ้หนักนะหนักนะไหวไหมไหวไหมถอนตัวยังทันถอนตัวยังทันไหวไหม หนึ่งนาทีห้าวิแล้วหนึ่งนาทีห้าวิแล้ว
เร็ว
เร็วเร็ว เร็ว
เร็วเร็ว ยากอันเล็กยาก
หมดเวลา โอ้โหแต่ละท่าน
เท่งทำไมไม่ครอบล่ะครอบสิ
นั่นน่ะสิ
อัน
มัวทำอะไรอยู่
ยืนทำไมอ่ะ
อันเดียวยังไม่ได้เลย
โอ้โหเป็นไง
โอ้
ยากไหมคุณเท่ง
ไม่ยากครับยากยาก
ครับ โอ้โหเกาะเป็นแบบว่าลิงเลยนะ
ไม่ลงแล้วนะ
แม่เกาะเสาเป็นเห็บหมาเลยนะ
อ้าวสรุปแล้วเป็นไงครั้งที่หนึ่ง
เออก็สรุปว่าครั้งที่หนึ่งทำไม่ได้ ครั้งที่สองนะครั้งที่สองนะ
ไอ้ตัวเล็กนี่ร่องมันแคบไง
โอ้ยตัวเล็กตัวใหญ่เอาให้มันเข้า
อ่ะสรุปยังไงพี่ใครใครจะขึ้นฝั่งนี้
ผมขึ้นเอง
พี่มังก่อน
พี่มาก่อนนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมไหมฮะพร้อมไหมพี่เท่งพร้อมนะ
พร้อม
พร้อมแล้วนะหนึ่งนาทียี่สิบวิถ้าพร้อมแล้วไป อ้าวเร็วเร็วเร็ว สองวิสองวิแล้ว ห้าวินาที ห้าวินาทีครับ
อ้าวอันที่หนึ่ง
เริ่มจากอันใหญ่ก่อนอันใหญ่ก่อนครับ
ได้นี่ง่ายกว่า
ไม่ง่ายเลย
เร็วเร็วเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็วพี่เท่งเร็ว สิบหกวิแล้วสิบหกวิแล้ว สิบหกวิแล้ว อ้าวได้แล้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 ว
เอาลงมาลงมา
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วอ้าวมาเนี่ยครับอยู่ที่พี่หม่ำครับอยู่ที่พี่หม่ำครับอันนี้อันนี้สามสิบวิครับพี่หม่ำพี่หม่ำครับสามสิบวิแล้วครับพี่ เร็ว รอละรอพี่เต้งมารอพี่หม่ำครับ พี่เต้งครับ ไหวไหมไหวไหมอ้าวเร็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 ว โอ้โหค่อยๆปีนค่อยๆปีน
เออได้ได้
พี่หม่ำครับกำลังกำลังใส่อยู่อันเล็กนะ
เร็วเร็วเร็ว
นี่แขนเดียวเร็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 ว พี่หม่ำครับ
เร็วเร็วเร็ว
ห้าสิบห้าวิแล้วพี่ห้าสิบห้าวิแล้ว โอ้โหอันเล็กใส่ยากนะโอ้ยโอ้ยหมดหมดไปเลย
โอ้ยเร็วเร็วเร็ว
เอาเร็วเร็วขยับไปหน่อยขยับไปหน่อย หนึ่งนาทีเจ็ดวิหนึ่งนาทีเจ็ดวิแล้ว เลยสิบวิสิบวิสิบวิ เร็วเร็วดันไปดันไปโอ้โห แม่
โอ้ตัวเล็กยากกว่านะแหมตอนแรกทำเป็นย่ามใจนะว่าตัวเล็กสบายโอ้ตัวเล็กยากกว่า
ใช้ ครับ นึกว่าง่ายนะฮะ เดียวเองเออ
ใคร
ตัวใหญ่อุ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตก
ใครก็ได้ ใครก็ได้ปลอดไฟชอบมันที
อุ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตก
เออนั่นสิฮะ
ดูขาสั่นเลย
อ่านะฮะก็สรุปกันนะครับครั้งที่สองนี้ทำไม่ได้
เป็นไงสรุปครั้งที่สอง เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าวต้องขอบคุ้ณทั้งสองท่านนะคะซึ่งเป็นพนักงานช่างฮอตไลน์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคุณปัญญาและคุณสินชัยขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
โอ วันนี้นะ ครับ ครับขอบคุณมากครับ
และขอบคุณนะคะผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคุณอดิศรเกียรติโชควิวัฒน์ค่ะ
ครับ ครับผมรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสายงานพัฒนาองค์กรนะครับคุณนฤทธิ์ศรีนวลครับ
และขอบคุณชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยนะคะก็จะมีกิจกรรมเยอะ
ครับผมครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยครับขอบคุณมากครับ
นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ